เข้าสู่ช่อง Once Upon a Time วันนี้นะคะช่องของเรานะคะก็จะมานำเสนอนะคะ ตุ๊กตาและของสะสมต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าตุ๊กตาและของสะสมต่างๆ ของทางช่องเรานะคะ จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับอย่างแรกนะคะก็คือเป็นตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาต่างๆนะ อันนี้จะเป็นตุ๊กตาหมีนะคะ อันนี้เป็นตุ๊กตา Wonder Woman นะคะ อันนี้เป็นน้องตุ๊กตาจาก KTC นะ แล้วก็ตัวนี้น้องหมีภู น้องตาย น้อง Pink Panther แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ แล้วก็น้องสองตัวนี้นะ โอเค ยังไงก็ช่วยกันตั้งชื่อได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้องคิตตี้นะคะ จะเป็นคิตตี้ฝาแฝดนะ แต่เป็นคนละสีนะคะ จะเป็นคิตตี้ชมพูแล้วก็น้องคิตตี้ขาวๆนะคะ ก็จะเป็น Pink Kitty กับ White Kitty นะคะ โอเค ต่อมานะคะก็จะเป็น น้อง Yellow Duck นะคะ น้องดักกี้ อันนี้จะมีเยอะมากเลยนะคะ นี่ จะมีเยอะมากเลยนะคะ จะมีน้อง นี่ น้องจะมีตั้งแต่ไซส์เล็กเลยนะคะ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็น้องใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ แบบนี้เลย วันนี้คลิปแรกนะคะ ช่องของเรานะคะก็จะนำเสนอสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวก่อนนะคะ ก็คืออย่างเช่นตุ๊กตาแล้วก็ของเล่นนะ โอเค เดี๋ยวให้น้องนั่งก่อนนะ โอเค ให้น้องๆนั่งก่อน จัดระเบียบก่อนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของเล่นต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของเล่นชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นโมเดลนะคะ โมเดล โอเค ต่อมานะคะก็จะเป็น น้องตุ๊กตามีเสียงนะ จะมีเสียงแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็ต่อมาจะเป็นพวงกุญแจนะ แบบนี้นะคะ พวงกุญแจ2อันนี้นะคะ เป็นพวงกุญแจที่ซื้อมาจากคุณลุงนะ เขา จะขายอยู่ตรงแยกรามคำแหงนะคะ ขายเพียงอะไร 20 บาท แต่คุณภาพดีมากเลยนะคะ ใครว่างก็ไปแวะอุดหนุนคุณลุงเขาได้นะ พวงกุญแจ ต่อมา ก็จะเป็นนี่ ตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าส่วนต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นเป็ดนะคะ ซึ่งอันนี้นะ เราจะมี2อัน มันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มันคือ แกะยังไงเอ่ย เดี๋ยวใช้อันนี้แคะออกมา <laughs> แคะออกมาไม่ได้ มันก็น่าจะหัก นี่ มันจะเป็นช้อนนะคะ แบบนี้นะ สำหรับให้ น้องๆเด็กๆทานข้าวได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็สามารถพกพาได้ด้วยนะ ก็เก็บแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กระเป๋าได้เลยนะคะ ปกติถ้าเป็นช้อนมันก็จะยาวๆใช่ไหม แต่ถ้าอันนี้เราก็สามารถที่จะพับเก็บได้นะคะ โอเค อย่างต่อมาเอาเป็นเป็ดก่อนแล้วกันเนาะ นี่ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ได้มาจาก แมคโดนัลล์นะคะ ที่ แมคโดนัลล์ เวลาเราไปกินแล้วเราก็ จะได้ตัวแบบนี้มา เดี๋ยวเรามาแกะกันว่าตัวนี้มันคือตัวอะไร ตัวนี้มันก็คือ โกดักนั่นเองนะคะ โกดักก็คือน้องเป็ดเหมือนเดิมนะ มันจะสามารถขยับได้ด้วยนะคะ แป๊บนึงนะ <laughs> ทำไม่เป็น ประมาณนี้ค่ะ ตึ๊ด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 โกดัก โกดัก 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 อันนี้ก็คือน้องโกดักของเรานั่นเองนะคะ เอาไว้กับตรงนี้แล้วกัน ต่อมาก็จะเป็นนี่เซตของ Wonder Woman นะคะ Wonder Woman เราก็จะมีตัวนี้ นี่นะคะ จะเล็กไปนิดนึง Wonder Woman นะคะ Wonder Woman ตัวนี้ ก็จะมากับพร้อมเหล่าฮีโร่ต่างๆของ DC นะคะ มันจะใช้แบบนี้นะ เวลาเราซื้อซีเรียลใช่ไหมคะ มันก็จะแถมมาแบบนี้สำหรับน้องๆหนูๆที่ เอาไปตกแต่ง ดินสอปากกาได้นะคะ แบบนี้ อันนี้ก็จะมีหลายตัวนะ มี นี่ซูเปอร์แมน แล้วก็แบทแมน แบทแมนจะได้เยอะมากนะคะเดี๋ยวเรามาแกะซูเปอร์แมนกับแบทแมนให้ดู อันนี้จะเป็นซูเปอร์แมนนะ ซูเปอร์แมน เดี๋ยววางซูเปอร์แมนก่อน แล้วก็อันนี้จะเป็นแบทแมนนะ นี่ แบทแมน โอเค อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวสิ่งของที่อยู่ในบ้านก่อนนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตา ถึงเราจะโตแล้วนะคะ เราก็จะสามารถที่จะสะสมตุ๊กตาได้นะคะ แล้วก็ของเล่นพวกนี้ เอาไว้ผ่อนคลายนะคะ รีแลกซ์หลังจากทำงานเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสามเหล่าฮีโร่ ตอนซื้อมาก็สะสมได้แค่3ตัวนะคะ เพราะหลังจากนั้นเขาก็เลิกผลิตไปแล้วต้องรอ ไม่รู้ว่าจะรอนานเท่าไหร่ อ้าว น้องร่วงไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร น้องร่วงหายไปแล้ว สองตัว ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ DC อีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นใบๆแบบนี้นะ เราจะมีหลายใบมากเลย สะสมมาจากแคมปัสนะคะ แคมปัสตัวนี้ แต่ตอนนี้แคมปัสน่าจะเป็นโดราเอมอนนะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ DC ทั้งหมดเลยนะคะ DC ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดู มันจะมีวิธีการเล่นด้วยนะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้เล่นนะ เราจะเอามาต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อ นี่ต่อได้นะคะ หรือใครจะต่อแบบยังไงก็ได้นะ มันสามารถที่จะมาต่อแล้วก็เอามาดีดได้นะคะ นี่แบบนี้เลยนะ แล้วก็ยิ่งเราสะสมเยอะนะ มันก็จะมีให้เราต่อแบบเยอะมาก แล้วก็ต่อแบบใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ก็ต่อให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะ โอเค ต่อมาก็ยังเป็นของสะสมของ McDonald's อยู่นะคะ ส่วนใหญ่ตอนนั้นที่ซื้อมามันก็จะเป็นโปเกมอนนะคะ โปเกมอนต่างๆ เดี๋ยวจะแกะให้ดูทั้งหมดเลยนะ ซีลมาดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลา นี่ อันนี้มันจะสามารถไอ้นี่ได้นะคะ ไถแล้วหางมันก็จะกระดิกไปกระดิกมา นี่นะ มันก็จะกระดิกไปกระดิกมากระดิกไปกระดิกมา อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับโปเกมอนนะ แล้วก็ยังมีนี่อีก อันนี้เด็กๆน่าจะรู้จักเยอะนะคะ ก็คือ เจ้าเนียสนั่นเอง เจ้าเนียส ส่วนหางเจ้าเนียสก็สามารถที่จะหมุนได้นะคะ อันนี้เป็นเจ้าเนียส ต่อมาก็จะเป็นโปเกมอนน่าจะหมดแล้วก็จะเหลือมินเนี่ยน มินเนี่ยน มินเนี่ยน อุ้ย <laughs> มินเนี่ยน มันสามารถที่จะใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้เก๋มาก คิดว่าจะไม่มีลูกเล่นซะแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นมินเนี่ยนเหมือนกันนะคะ ได้มินเนี่ยนมา2ตัว อุ้ย ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นมือมันไหม มือมันจะขยับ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 ได้นะคะ ก็อันนี้เป็นของเล่นที่แบบว่าเราหาได้ตามที่ทั่วไปเลยนะคะ อันนี้ก็ได้มาจากคีบตุ๊กตานะ โอเค แต่อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะ ก็ซื้อเองนะคะ แล้วก็อันนี้กินขนมนะคะ กินขนมก็ทำไมเอ่ย นี่กินขนมเราก็สามารถที่จะได้ของเล่นได้นะ อันนี้ก็เหมือนกันกินขนมแล้วก็ได้ของเล่นนะ อันนี้จากแมคโดนัลล์เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ได้มาจาก น่าจะเป็นกินขนมเหมือนกันนะคะ แล้วก็พวกนี้นะคะ เราโปเกมอนแล้วก็มินเนี่ยนนะ นี่ ก็ได้มาจากกินแมคโดนัลล์เหมือนกันนะคะ เขาก็พอเรากินแล้วเราก็สามารถที่จะนำใบเสร็จไปแลกเป็นตุ๊กตาพวกนี้ได้นะคะ น่ารักมากๆเลยสำหรับช่องของเรานะคะ Once Upon a Time ก็ขอจากไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง Once Upon a Time ขอลาไปก่อน บ๊าย